นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตานึกภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก การปฏิบัติภาวนาในทางพุทธศาสนานี้ สมถกรรมฐาน สมาธิภาวนา ท่านต้องการจิตสงบ ให้จิตหยุดจิตสงบ ให้จิตมารู้อยู่ในจิตในใจของตัวเอง ไม่ให้ความรู้ความเห็นมันแส่สายไปตามกระแสของอารมณ์ กระแสของกิเลส กระแสของโลก ให้ทวนกระแสเข้ามาภายในว่าเวลานี้ ให้มีสติ สติก็มาจากจิตใจดวงที่รู้อยู่นี่แหละ ระลึกขึ้นมาระลึกอยู่ ว่าเวลาใด ทำอะไร เวลาใดพูด เวลาใดคิด คิดนึกอะไร ถ้าหากว่าจิตนี้ไปคิดนึก แส่สายไปในอารมณ์อดีตอนาคตนั้น ไม่มีที่จบที่สิ้นลงไปได้ ความคิดเช่นนั้นไปตามอำนาจของตัณหา ธรรมดาตัณหาไม่มีที่พอ ที่คนเราคิดว่า ได้อย่างนั้นแล้วพอ ดีอย่างนั้นแล้วจะพอ มันเป็นเรื่องของตัณหา กามตัณหาไม่มีที่อิ่มที่พอ ภวตัณหา ไม่มีที่อิ่มที่พอ วิภวตัณหาก็ไม่มีที่อิ่มที่พอ ตัณหาในใจของสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่มีที่ พอได้ ในโลกนี้ นานๆพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่า มีพระเจ้าแผ่นดินใหญ่คือว่าใหญ่ใน แผ่นดินไม่เฉพาะแต่ประเทศนั้นประเทศนี้ หมดโลกที่เราไปมาหาสู่กันได้นี้ นานๆจะมีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่ง ทานศีลภาวนาปรารถนา ขอให้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราธิราช เมื่อบุญกุศลผู้บำเพ็ญเช่นนั้นสำเร็จลง ก็ได้มา เกิดในโลกมนุษย์ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราธิราช มีจักรอันเกิดขึ้นด้วยบุญกุศล จะไปมาทางไหนบอกได้ใช้ได้เหมือนกับคน จากนั้น ทีนี้ในโลกมนุษย์ที่เราไปมาหาสู่กันนี่แหละ พระเจ้าจักรพรรดิราธิราชเป็นใหญ่ไม่มีใครใหญ่กว่า เพราะว่ามีจักร เป็นอำนาจ จากนั้นไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่ตกได้เหมือนเครื่องบิน เป็นจักรที่เหาะเหินเดินอากาศ บอกได้ใช้ได้ พระเจ้าจักรพรรดิราธิราช ตอนแรกๆก็เรียกว่าพอใจยินดี ว่าเราได้เป็นใหญ่ใน โลกมนุษย์ ต่อมาความไม่อิ่มไม่พอ คือตัณหา ก็ได้ข่าวว่ามีสวรรค์ชั้นฟ้า อยู่ข้างบน ตัณหาของพระเจ้าจักรพรรดิราธิราชก็อยากจะเป็นใหญ่ อยากจะครอบครองเมืองสวรรค์ สมบัติในสวรรค์อยากจะได้ แต่ไม่ได้เพราะว่าบุญกุศลที่ตนบำเพ็ญมา ได้แค่ความสุขสะดวกสบายในโลกมนุษย์ ก็ชั่วชีวิตชั่วความตายมาถึงเท่านั้น เลยความคิดความนึกอันนั้นล่ะ ท่านแสดงให้ สาวกทั้งหลายพระพุทธเจ้าของเราว่า อย่าว่าแต่ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราได้รับอยู่ มันจะพอได้อย่างไร แม้พระเจ้าจักรพรรดิราธิราช มีความสุขเต็มโลกก็ว่าได้โลกมนุษย์เนี่ย ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ พระพุทธเจ้าจึงให้ละตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ทำจิตใจของตนของตนให้สงบ อย่าไปตาม กิเลสมารสังขารมารที่มันปรุงแต่งคิดนึก อยากได้อยากเป็นอยากมี อยากได้อย่างโน้นอยากเป็นอย่างนี้ ไม่สงบ คำว่าสงบคือยินดีพอใจอยู่เท่าที่ ตัวมีตัวเป็นเท่าที่มันจะได้จะถึง อย่างเรานั่งอยู่นี้ถ้าหากว่าเป็นผู้รู้เท่าทัน ละตัณหาความอยากนอกจากที่นั่งอยู่นี่แล้วได้แล้วก็มันสบาย ที่ให้ว่าให้ภาวนาพุทโธพุทโธในใจอยู่ หรือนึกถึงมรณะภัยคือความตายจะมาถึงตนอยู่ หรือนึกถึงว่าเราจำเป็นจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ตามความต้องการของเราย่อมมีความพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา จิตอย่าได้ลุ่มหลงมัวเมาไปตามอารมณ์กิเลสมันไม่พอขึ้นชื่อว่าตัณหาไม่มีเมืองพอ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี แม่น้ำลำคลอง ยังเต็มในฤดูฝน แต่ว่าตัณหาในใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนี้ไม่เต็ม ได้อะไรมาก็ไม่เต็ม มันมีตัณหาคือความอยากอยู่ตลอดบกพร่องอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้ละให้ประหารทิ้ง ให้ทำลายเสีย อย่าได้ตามอำนาจตัณหาไป ภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจให้สงบระงับอยู่ ในเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ให้ได้ ขึ้นชื่อว่าตัณหาไม่มีเมืองพอ ไม่มีเวลาพอไม่มีเวลาเต็ม พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ซึ่งญาณอันวิเศษ ละกิเลสหมดสิ้นไปแล้วพระองค์เล็งญาณ คืนไปข้างหลังว่า ดวงจิตดวงใจดวงวิญญาณของพระองค์ก็ตามของสัตว์ทั้งหลายก็ตาม มันมาจากไหนเกิดเมื่อไร ตามไป ก็มีภพมีชาติตลอด คืนไป เป็นคนเป็นสัตว์เป็นอะไรต่อมิอะไรก็เรียกว่าเยอะแยะนับไม่ถ้วน ระลึกไปเท่าไรก็มีอยู่เท่านั้น จะนับเป็นกับเป็นกันนับเป็นอะไรก็นับไม่ได้มันมาก ผลที่สุดก็มาจบลงในภาวะที่พระพุทธเจ้าของเรา ตรัสรู้ ก็จบอยู่แค่นั้น ไม่ต่อไปอีกแล้ว แต่ว่าคืนไปข้างหลังไม่มีจบไม่มีสิ้น แม้เราทุกคนก็เหมือนกัน การมาเกิดมาตายในโลกมันไม่มีที่พอ ดูแต่อย่างใกล้ๆปัจจุบันชาติเดียวนี้แหละ ในใจของเรานั้นมันมีที่พอที่ไหน ไม่มี ถ้าจิตไม่สงบมันไม่พอ มันปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรอดีตอนาคต ไม่ตั้งใจลงไปในเวลาปัจจุบัน ไม่สงบจิตใจของตนลงไปในเวลาเดี๋ยวนี้ขณะนี้ ไม่ได้แหละ ไม่พอไม่หยุด เดี๋ยวไปตามอำนาจของตัณหา ตัณหาพาให้มาเกิด เกิดแล้วก็ตัณหาพาให้เป็นไป จนแก่ชรา เจ็บไข้ได้ป่วย ก็บ่นเพ้อลำไรไม่อยากเจ็บไม่อยากไข้ ถ้าไม่อยากเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ไม่ชอบความทุกข์ ก็อย่าทานอย่าทำตามตัณหาในจิตใจนี้ ละตัณหาเสีย กามตัณหาภวะตัณหาละคือว่ายุติ รวมจิตใจดวงเดียวให้มั่นคงอยู่ในหลักปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้อยู่ มรณังเมภวิสติระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตน มรณะมรณังก็คือตาย เมก็เรา เราก็คือว่าทุกคนนี่แหละ มันไม่มีที่จบไม่มีที่สิ้น ผลที่สุดก็มาจบแค่ความตาย จบแค่ความตายก็มันเป็นจบของรูปร่างกายที่มันทนไม่ไหวอยู่ไม่ได้ มันก็แตกตายไปตาม สภาวธาตุสภาวธรรม ของสังขารทั้งหลายอย่างนี้ จิตใจผู้ภาวนาอย่าได้ดิ้นรนวุ่นวายแส่สายไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาไม่มีที่พอ พออยู่ที่ละใครละได้วางได้ปล่อยได้ ไม่ยึดไม่ถือ ไปตามอำนาจกิเลส เมื่อสงบตั้งมั่นเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ในจิตใจของผู้ปฏิบัติแล้วก็ยุติลงไปได้ จะดิ้นรนวุ่นวายไปอย่างไรมันก็วนอยู่ในของเก่า เกิดมาแล้วก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตามอำนาจกิเลสเพราะความไม่รู้ จึงให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาอยู่ทุกลมหายใจ เตือนใจของตัวเอง ให้สงบระงับอยู่ ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม้เราจะเกิดตายไปตามอำนาจของความหลงตัณหานี้ก็ข้างหน้าก็ไม่มีที่จบที่สิ้น มันวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่า แต่ด้วยอำนาจจิตหลงมันเข้าใจว่าไปได้ไกล ความจริงนั้นท่านว่ามันไม่ไกลมันวนๆอยู่ เหมือนพายเรืออยู่ในในอ่าง ในอ่างในกุดในทะเลสาบไม่ได้ออกไปไหน วนอยู่อย่างนั้นเอง จะอยู่ที่นี้ไปที่ไหน เหมือนเหมือนกัน อีกร้อยปีพันปีล้านปีอสงไขยปีข้างหน้ามันก็วนอยู่อย่างเก่านี่แหละ อดีตมันก็วนอยู่อย่างนี้มาอย่างนี้ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ถ้าจิตไม่สงบมันก็ดิ้นไปหลงไป เพราะไม่เห็นแจ้งใน รูปนามกายใจไม่เห็นแจ้งในอสุภกรรมฐานธาตุกรรมฐานอทีนวโทษ ไม่เห็นแจ้งในความเกิดดับแตกดับของสังขาร จิตมันก็ดิ้นไปตามอำนาจของตัณหาผลที่สุด เมื่อเราเกิดมาก็ได้ร่างกายสังขารก้อนอสุภกรรมฐานนี่มา มาเลี้ยงดูรักษาตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตาย ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ ส่วนรูปขันธ์ก็เปื่อยเน่าผุพังไปตามหน้าที่ของสังขาร จิตใจอันนี้ก็วุ่นวายต่อไปอีก ด้วยอำนาจกามตัณหาภวตัณหา ความไม่รู้สึกตัวความมันตั้งใจไม่ได้มันก็หมุนไปตามอำนาจ บาปบุญที่คนเราทำไว้อย่างใดก็บันดลบันดาลให้เป็นไปอย่างนั้น ในเวลาที่เราภาวนาเตือนใจของ เราอยู่นั้นให้ระลึกให้ได้ว่า เมื่อเกิดมาก็ไม่มีสมบัติพัสถานอะไรติดตัวเรามา ที่เราว่าเรามีทรัพย์สินเงินทองหลักฐานอะไรก็ตาม เมื่อใหญ่แล้ว แสวงหาเอามาต่างหาก ทีนี้เมื่อถึงขั้นแตกดับคือความตายมาถึงเข้า ก็เอาอะไรไป ตามไปอีกไม่ได้แล้ว อย่าว่าแต่ทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของภายนอกเลย แม้ร่างกายสังขารของเราเองก็เอาไปไหนไม่ได้ หมดลมหายใจก็ทิ้งไว้ที่นั้น คนอื่นผู้อื่นใครก็ตามเหมือนเหมือนกันหมด จงเตือนจิตใจผู้รู้ผู้ภาวนาอยู่ว่าอย่าได้ประมาท ถ้าจิตนี้ประมาทไม่ภาวนาไม่สงบจิตใจ ชื่อว่า ตาย ประมาทก็คือตาย ตายคือความไม่รู้ว่าเกิดมาอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไร จิตใจของตัวเองมันหลงมันเมามันไม่รู้ มันก็ยึดอยู่ถืออยู่ว่าตัวเราของเราอยู่นี่แหละ พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นานแล้วจนพระองค์แสดงธรรมอยู่ในโลกมนุษย์นี้สี่สิบห้าปีสี่สิบห้าพรรษา นับว่าเป็นเวลาอันยาวนานพอสมควร ทีนี้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมันก็เกิดตายเกิดตายอยู่เหมือนกันนี่แหละ ไม่ว่ายุคใดสมัยใด เพราะความไม่รู้ความไม่พินิจพิจารณา จิตใจไม่ตั้งมั่น ปล่อยให้เป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหามีแต่จะ พอกมูลเข้าไปให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องอยู่ จะมีเวลาใดเล่า เป็นเวลาที่จะต้องภาวนาชำระจิตใจดวงนี้ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็เวลาที่เรานั่งภาวนาหลับตานึกภาวนาอันใดก็ตาม มีพุทโธพุทโธในใจ หรือนึกถึงความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์อันใดมันได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะนึกอะไรเจริญอะไร ก็ให้เข้าไปสู่ดวงจิตดวงใจ ดวงที่รู้ฟังธรรมได้ยินอยู่ ให้เข้าถึงดวงนี้ ให้จิตใจดวงนี้รับรู้รับเห็นว่าอะไรในโลกมันไม่เที่ยงนั้นจริงไหม ถ้ามันเที่ยงแท้แน่นอนอะไรมันก็ต้องอยู่อย่างนั้น ถ้าเป็นกลางคืนมันก็เป็นกลางคืนตลอดไปสิ ไม่ต้องมีกลางวัน ที่มันมีกลางวันกลางคืน ก็มันแสดงถึงความไม่เที่ยงของโลกภายนอก ทีนี้คือโลกภายในกายใจของเราทุกคนมันเที่ยงแท้แน่นอนที่ไหน จะมาเอาจริงจังกับรูปนามนี้ไม่ได้ อำนาจของความหลงมันทับถม ทั้งๆที่ตัวเองเกิดมาเป็นทุกข์ ก็หลงลืม แก่มาเป็นทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นทุกข์ อันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็รู้สึกแต่เวลาเมื่อมันเจ็บไข้ได้ป่วย โรคบางอย่างคนเราที่เกิดมีเป็นแล้วก็ต้อง ร้องไห้น้ำตาไหลก็มี มันเจ็บอยู่ตลอด ทุกชั่วโมงนาทีวินาทีเหมือนกับว่า ไม่ให้ช่องให้โอกาสให้หายใจได้เลย มีแต่เจ็บอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่าคนทางโลกเขาสบาย แต่มาทุกข์มาลำบากแต่เราคนเดียวแท้ที่จริง รูปนามกายใจอันนี้ไม่ว่าจะ เป็นของร่างเป็นร่างกายของใครก็ตาม เมื่อความเจ็บไข้ได้พยาธิมาถึงเข้ามันก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าด้วยอำนาจอวิชชาจิตไม่ภาวนาไม่ละกิเลส จึงมา ต้องการเอาแต่ส่วนที่ชอบพอพอใจ ในโลกธรรมนั้น ความสรรเสริญเยินยอจิตใจกิเลสมนุษย์มันชอบ ชอบอยากจะให้ผู้อื่นยกย่องสรรเสริญ แต่ว่าความติเตียนนินทามนุษย์ไม่ต้องการ ไม่เอาผลักดันไม่ต้อง ใครมาติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีขึ้นมาแล้วก็ไม่พอใจ มนุษย์ที่เบียดเบียนกันลบลาฆ่าฟันกันในโลกก็เพราะเหตุนี้ จะเอาสุขแต่ว่าทุกข์ไม่เอา จะเอาแต่ความมียศมีลาภ แต่ความเสื่อมยศเสื่อมลาภไม่เอา มันจะได้อย่างไร มันมีอยู่ในโลก มันมีอยู่ในตัว มีอยู่ในใจของคนเราอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติธรรมในทางพุทธศาสนานี้ควรกำหนดรู้ ภาวนาดูให้รู้ เพราะสิ่งเหล่านี้ ไม่มีอะไรปิดบังอำพราง นอกจากอวิชชาจิตใจไม่ภาวนาไม่ละกิเลสเท่านั้น มาหลงยึดว่าเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นวัตถุธาตุทั้งหลาย เพราะความไม่รู้แจ้งเห็นจริงภายในจิตใจอันนี้ เพราะจิตไม่หยุดจิตไม่อยู่จิตไม่รู้จึงไม่มีปัญญา ถ้าจิตนี้หยุดอยู่รู้อยู่ภายในก็จะเห็นแจ้งทีเดียวว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่านามรูปังอนิจจัง นามและรูปมันไม่เที่ยงจริง ถ้ามันเที่ยงมันจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือ แล้วอีกไม่นานจากเวลานี้มันก็จะเปลี่ยนแปลงไป ตามธรรมดาของสังขารทั้งหลาย มันเป็นอยู่มีอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าคนเรามันไม่รู้สัตว์ทั้งหลายมันหลง ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เขาแสดงให้เห็นอยู่ ความเกิดเป็นทุกข์ทั้งตัวเรามันผ่านมาแล้ว เวลาทุกข์ในการมาเกิดมันก็ลืมไป แม้จะลืมไปแล้ว แต่ว่าความเกิดของบุคคลผู้มาเกิดใหม่ก็แสดงให้เราเห็นว่าชาติความเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้ ความทุกข์เหล่านี้มันมีอยู่อย่างนี้ ความไม่เที่ยงมีอยู่ ความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดมันมีอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าจิตไม่รู้ เพราะจิตไม่หยุดไม่อยู่ จิตไม่สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว ก็เรียกว่าไม่รู้ ไม่รู้มันก็กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหามันก็เกิดขึ้นทับถมจิตใจ จนกระทั่งว่าลุ่มหลงมัวเมา ถึงขั้นทำบาป หยาบช้าทารุณก็ทำได้ พระพุทธเจ้าทรงเตือนว่าบาปอย่าพากันทำ เพราะว่าบาปนั้น เมื่อให้ผลมันเป็นทุกข์เป็นร้อน ไม่เหมือนบุญ บุญกุศลนั้นให้พากันประกอบกระทำให้เกิดมีขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าบุญนั้น เมื่อให้ผลมันเป็นที่ชื่นอกชื่นใจ จงภาวนาทำความเพียรละกิเลสในจิตใจของตนให้ได้ เพียรพยายามอยู่ทุกลมหายใจ ลมเข้าลมออกเตือนจิตเตือนใจนี่อยู่ อย่าได้ลุ่มหลงมัวเมาไปเข้าใจว่ามันเที่ยงแท้แน่นอนมันเที่ยงที่ไหน ดูง่ายๆอย่างว่าร่างกายคนเหล่านี้เวลามันอยู่ดีสบายก็เรียกว่าสบายกายสบายใจความสบายใจ สบายกายมันสบายไปนานเท่าไหร่ อีกไม่นานมันก็เกิด โรคภัยไข้เจ็บแก่ชรา จนถึงความแตกดับคือแตกตาย แล้วมันสุขที่ไหนทีนี้ สบายที่ไหนล่ะบอกได้ว่าฟังหรือ เขาไม่ฟังทางนั้น สิ่งเหล่านี้ จะต้องรู้เข้าใจด้วยปัญญาญาณอันวิเศษ จึงจะละกิเลสในจิตใจของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปได้ อยู่ที่จิตตั้งมั่นเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วมันก็มองเห็นแหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าร่างกายสังขาร มันเกิดขึ้นมามันตั้งอยู่เป็นอยู่อย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปมา ผลที่สุดก็ถึงจุดจบคือดับแตกตาย ไม่มีใครเหลือความตายไปได้ อันตายนั้นไม่ใช่กิเลสมันตาย โลกมันตายโลกมันทน ไม่ได้มันก็แตกตายไป จิตหลงอันนี้ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนกับธาตุ ธาตุกรรมฐาน อสุภกรรมฐาน มันยึดถืออยู่ แม้จะได้ยินได้ฟังอยู่มันก็ยึดอยู่ถืออยู่อย่างนั้นเอง คือมันยังไม่ซึมซาบยังไม่แจ้งในจิต มันจำได้หมายได้แค่สัญญาอารมณ์ธรรมดาโลกเท่านั้น ความเห็นแจ้งในจิตในใจยังไม่ปรากฏการขึ้นมาเพราะจิตมันไม่สงบไม่ตั้งมั่น ยังไม่มองเห็น ธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐานความทุกข์ที่เกิดขึ้น ความสุขที่เกิดขึ้นความตั้งอยู่ของรูปนามมันไม่นาน ถ้าเราตั้งจิตตั้งใจให้ดีแล้ว สิ่งทั้งหลายมันก็แสดงให้ปรากฏอยู่ เดี๋ยวก็ได้ข่าวคนเกิด เดี๋ยวก็ได้ข่าวคนเจ็บคนไข้ เดี๋ยวก็ได้ข่าวคนตาย มีอยู่อย่างนี้ ไม่ว่ายุคใดสมัยใด มรณะกรรมฐานคือความตายนี่มันมีอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะกล่าวถึงความจริงก็คือว่า มันตายอยู่ทุกเวลา เมื่อเกิดมาแล้วความตายนั้น ไม่มีทางหลบหลีก ผู้ใดมานึกได้มรณะกรรมฐานทุกลมหายใจเข้าออกเหมือนพระพุทธเจ้าเตือนไว้นั้น จึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท คือความตายที่ปิดบัง อันนี้คนเราไม่ค่อยจะได้พิจารณา พิจารณาก็ไม่เห็นไม่เข้าใจ อันความตายนะมันตายมาโดยลำดับลำดับ คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วนะมันกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกไม่ได้ ก็คือมันตาย ตายจากท้องแม่คลอดออกมาก็คือว่าตายจากท้องแม่ก็ว่าได้ มาเป็นทารกตัวน้อยนิดเดียว อีกไม่นานมันก็ตายจากทารก เป็นเด็กเดินได้ไปมาได้ เดี๋ยวมันก็ตายจากนั้นมาเป็น เป็นหนุ่ม ตายจากหนุ่มก็มาเป็นกลางคน ตายจากกลางคนแล้วมันไม่มีที่ไหนบัดแก่ชรามันก็ตายไปเอง นี่แหละที่มันตายปิดบัง แต่คนเราก็เข้าใจแค่ว่าตายหมดลมหายใจ เมื่อหมดลมหายใจเมื่อใดเวลาใดก็เรียกว่าตาย อันที่มันตายผ่านมาผ่านมามัน